สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่วง Q&A กับ Moss Pharmacy ก็ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะประสบปัญหาโควิดกันเนาะแบบว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละแล้วซึ่งแบบช่วงแรกทุกคนเราก็จะมีการแบบกินยารักษาตามอาการใช่ไหมยายอดฮิตตอนนั้นเลยที่เราใช้ในการรักษาก็จะเป็นตัวฟ้าทลายโจรซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีแบบคำถามสงสัยมากมายเลยยาฟ้าทลายโจรเนี่ยมันสามารถป้องกันโควิดได้จริงไหมและแบบควรทานยังไงเป็นคำถามที่ทุกคนเขาสงสัยกันมากวันนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่ท็อปค่ะเป็นเภสัชกรประจำร้าน Moss Pharmacy ของเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกจะเป็นคำถาม basic มากเลยค่ะว่าไอ้เจ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีสรรพคุณอะไรบ้าง
สรรพคุณหลักๆของฟ้าทลายโจรนะครับก็คือแก้ไข้หวัดนะครับหรือว่าเจ็บคอเบื้องต้นที่เป็นไม่มากนะครับถ้าเป็นมากก็เอาไม่อยู่เหมือนกันฟ้าทลายโจรเพราะว่ามันเป็นแบบสมุนไพรเนาะถ้าเป็นมากๆก็แนะนำไปหาหมอหรือไปหาเภสัชที่ร้านยาจะดีกว่า
คำถามถัดไปนะคะเป็นคำถามแบบยอดฮิตแบบสุดๆเลยทุกคนถามกันมาว่ายาฟ้าทลายโจรป้องกันโควิดได้จริงหรือไม่
ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยไม่มีฤทธิ์ในการป้องกันโควิดมันป้องกันไม่ได้นะปกติฟ้าทลายโจรเนี่ยหมอเขาก็จะจ่ายในเคสที่เป็นโควิดมาแล้วแต่ว่าเป็นไม่มากเนี่ยครับแบบอาการเบื้องต้นแค่มีไข้หน่อยมีน้ำมูกหน่อยเจ็บคอหน่อยเป็นไม่เยอะอย่างเงี้ยครับหมอเขาก็จะจ่ายร่วมกับยาตัวอื่นมาแต่ไม่ให้ส่วนใหญ่นะแต่ไม่ค่อยให้รักษาโดยการกินฟ้าทลายโจรเดี่ยวๆนะครับ
ก็เราก็ทราบกันไปแล้วเนาะว่าไอ้เจ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันโควิดได้ค่ะ กินยาฟ้าทลายโจรอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัยคะพี่ท็อป
ยาฟ้าทลายโจรนะครับตอนนี้ในตลาดก็มีอยู่2แบบก็คือแบบแรกแบบที่เป็นผงบดใส่แคปซูลนะครับแบบที่2ก็คือแบบที่เป็นสกัดเข้มข้นมานะครับซึ่งตัวนี้จะได้สารสำคัญก็คือสารแอนโดกราโฟไลน์นะครับซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในการรักษาของฟ้าทลายโจรมากกว่านะครับปริมาณการกินอันนี้ต้องไปดูข้างผลิตภัณฑ์เอานะครับว่า1เม็ดเนี่ยได้ปริมาณสารสกัดฟ้าทลายโจรเท่าไหร่นะครับโดยปกติถ้าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะครับเราจะรับประทานกันอยู่ที่60มิลลิกรัมนะครับแบ่งทาน 1-4 ครั้งต่อวันนะครับแต่ถ้าเป็นโควิดจะอยู่ที่180มิลลิกรัมนะครับแบ่งทาน 1-4 ครั้งเหมือนกันแต่ว่าสารสกัดฟ้าทลายโจรหรือว่าฟ้าทลายโจรผงเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับทานต่อเนื่องกันไม่เกิน5วันนะครับหรือถ้ากินต่อเนื่องกันอย่างน้อย3วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับแนะนำให้หยุดยาแล้วก็ไปพบแพทย์จะดีกว่านะครับ
ใครที่ห้ามกินยาฟ้าทลายโจรบ้าง
ก็สำหรับคนที่ห้ามทานฟ้าทลายโจรนะครับคนแรกเลยก็คือคนที่แพ้ฟ้าทลายโจรนะครับอันนี้กินไม่ได้อยู่แล้วเนาะส่วนคนที่ควรระวังก็คือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่นะคะอันนี้ไม่ควรเลยหรือคนที่มีปัญหาเรื่องตับหรือไตนะครับอันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันหรือคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดหรือต้านทานการแข็งตัวของเลือดอยู่อันนี้นะก็ไม่ควรทานนะครับคนที่มีไข้สูงสูงมากเลยอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทานเหมือนกันนะครับข้อจำกัดมันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแนะนำว่าถ้าจะทานแนะนำให้ปรึกษาเภสัชก่อนดีกว่านะครับ
ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถ add มาที่แอปเขียว @mosspharmacy ได้เลยนะคะ ก็จะได้คำแนะนำดีๆแบบนี้นะคะ ขอถามคำถามถัดไปเลยแล้วกันค่ะ เป็นคำถามสุดท้ายแล้วว่าฟ้าทะลายโจรกับพาราเซตามอลเนี่ยมันเป็นแบบสามารถรักษาไข้ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ท็อปถ้าอย่างนั้นนะมันสามารถกินพร้อมกันเลยได้ไหมแบบว่ากินฟ้าทะลายโจรเสร็จแล้วกินยาพาราตาม
ถามว่ากินคู่กันได้ไหมก็ทั้งคู่เนี่ยช่วยลดไข้ได้เนาะมันสามารถกินเสริมกันได้แต่ว่าต้องระวังในผู้ป่วยที่มีตับหรือไตหน่อยนะครับกินร่วมกันได้ไม่ผิดหรือกินแยกกันก็ได้ไม่เป็นไร
วันนี้นะคะใน episode ยาฟ้าทะลายโจรก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือใครสงสัยแล้วอยากถามพี่ท็อปส่วนตัวเนี่ยก็สามารถ add Moss Pharmacy ที่แอปเขียวได้เลยก็จะได้คำตอบที่ดีแบบนี้นะคะ เราจะได้ปลอดภัยกันทุกคนเลยค่ะ ก็วันนี้ขอจบ episode นี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย